สวัสดีค่ะปีใหม่ค่ะ
วันนี้น้องปีใหม่ทำอะไรคะ
กินมาม่า
อยากกินมาม่าเที่ยงบ่ายแล้วเนี่ย เห็นป๊าป๊ากินก็อยากกินตามเหรอ เอามือหยิบเฉยเลย มือหยิบกินอย่างเดียว อร่อยไหมล่ะเบิ่งย่าป้อนไหม
ให้ยาป้อน
อืมย่าป้อนดีกว่าเนาะ
ให้ปีใหม่กินเองไม่ได้ค่ะปีใหม่เดิน
สวัสดีค่ะ
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่ให้ยาป้อน
อืมให้ยาย่าป้อน
ย่าแต่คำใหญ่ดิ
อ่ะ อืม อร่อยมากๆเลย อร่อยไหม
มันมีน้ำไหมอ่ะ
อืม เอาซดน้ำด้วย อ่ะ อืม อร่อยมากๆเลย
ไม่บ้าค่ะ
เดี๋ยวย่าเข้าด้วยก็ได้
ไม่บ้าค่ะ
ไหน
จะกินเอง
อ่ะกินเองก็กินเอง เขาจะกินเองไม่ให้ยาย่าป้อนจะกินเอง
เนี่ยไม่ไปกินเองให้ให้ย่าป้อนอีกนึง
อ่ะ โอ้ย ยาป้อนนิดนึง อืม อ้ำ อร่อยเนาะ ให้ยาป้อนนิดนึง ยาป้อนนี่แหละ กินก็พักสักหน่อยแล้วก็จะได้นอน ที่จริงย่าจะไม่ให้กินอะไรแล้วกินขนมกินอะไรเยอะแยะแล้ว ก็จะ ให้พักสักหน่อยก็นอน
แม่แม่ย่าย่าแม่แม่นี่ให้แม่ย่าบอกว่ากินแต่แหละนกแก่น้อย กินกินก่อนนอน
ไม่ใช่ กินไปแล้วห่อหนึ่งสาลายอ่ะ นู่นตื่นนู่นถึงกินอีก ย่าไม่ได้ว่าให้กินตอนนี้
ใช่ แม่ขาแม่ย่าบอกว่าอยากกินตัวนี้นะคะบอกว่ามากิน
อืม พูดอยู่นั่นแหละเคี้ยว เวลาของอยู่ในปากห้ามพูด รู้ไหมคะ อืม
เดี๋ยวมันจิกโก
เออ เดี๋ยวมันติดคอ รู้หมด นั่งดีๆ
ใช่มากค่ะคุณป้า
อืม
ทำใหญ่มาก
คำใหญ่มาก คำใหญ่มาก อร่อยมากเลยค่ะลุงป้า
ป้าหนูโนนะคะ
อืม ป้าหนูทำไมอะ
ฮะ
ป้าหนูทำไม ป้าหนูทำงานเข้ากะ
บ้า ได้ จะกูกะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเดี๋ยวเดี๋ยวป้าหนูจะหยุดแล้ว
อืม
เดี๋ยวแม่จะคุณแม่ไปทำงาน
อย่า เวลามีอะไรอยู่ในปากห้ามพูดนะย่าบอกอยู่ นั่งดีๆ เห็นย่าไหม
จ้อง เห็นพี่แม่แม่
เห็น ไหนนี่เธอเธอมาอยู่กับน้องปีใหม่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แม่ไปเอาน้ำก่อนนะ
นี่ไง เอาหายไปไหนล่ะ เอาใหม่คนใหม่ก็ได้
เออ
ไม่ต้องไป ไม่ต้องลุกละ
ไม่ต้อง
นี่น้ำเขาพ่อปู่ซื้อไว้ให้เป็นแพ็ค เมื่อเช้าก็หก
อืม
ยาย่าอ้วนมากเลย ใช่ไหมยาย่าอ้วนปะ
ถ้ากินเยอะเดี๋ยวจะอ้วน
หนูอ่ะ
อือหือ
อ๋อปิด ปิดให้ดี เดี๋ยวมันหกเหมือนเมื่อเช้า โอ้อร่อยมากเลยใช่ไหม เดี๋ยวแดกไม่ต้องรีบเอา อืม
ย่าของหนูแบบไม่พูดนะคะ
ของอยู่ในปากห้ามพูด
จ้ะ
อืม
ย่าดิย่าเด็ดอะไรดูดิ
แสงดาวไม่ต้องดูไม่ต้องไปจับ
ย่าหมดน้ำเดียวมิ่ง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 เลย
อืม โอ้อร่อยมากๆเลยนะนะอย่าอย่าชิมดิชิมดิชิมหน่อยนะ อร่อยป่ะ อืม
นี่ฝนไม่ตกนะคะ
ฝนไม่ตกแดดละร้อนละ
ร้อนและไม่
อืม
ไม่ มันมันไม่ร้อนแล้วเนี่ย มันมัน มันหายแล้วร้อนอ่ะ
มันหนาวมันหายหนาวแล้วมันร้อนแล้ว พูดก็กลับกัน
ร้อน
อร่อย ว่าไปหยิบกินมาเยอะแยะเต็มถ้วยนี่ มันหล่นพื้นยังไปหยิบกินอยู่ พี่ก็กินสาหร่ายเอาขาไปให้ยาเอาขาเข้าด้วย
จิ จิจิ จิ นี่นี่นี่จิกินไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพื้นแล้วก็เดี๋ยวจะบอกนะคะ
อืมแล้วหนูหยิบกินทำไมรู้อยู่ว่าตกพื้นแล้วมันก็สกปรก แล้วก็ยังไปหยิบกินอยู่ กินเยอะเลยเนี่ย ห่อหนึ่งมาม่าห่อหนึ่ง มาม่าหมูสับ ใส่อะไร ใส่ไอมอนเหมือนกันเล
นี่ไงพี่ใส่ใส่ไอ้มันเหมือนกันเลย
ย เออ ใส่ไอมอนเหมือนกันเลย
อะไร
อ้อนนะดิ
ไอไอออน
อ่ะอ้อน
ได ไอออนใบใบ ไอ้นั่นไงไอออนใบไหนน่ะ
อ่ะอ้อนพูดชัดๆอ่ะอ้อน
ไดออน อาออนใบไหนวะ
<laughs> เวลาพูดต้องพูดชัดๆรู้ไหมคะ
แม่เหมือนเองเหรอค่ะ
อืม จะไปไหน นั่งดีๆ
ยายายากินเองยายไม่อิ่มแล้ว
โอ้กินอีกลูกอุ้ยอร่อยไหนลุงป้าชวนเรียกลุงป้าลุงป้าจ๋ากินมาม่ากับน้องปีใหม่ค่ะ
มันมันดูจีเต็มจานเลยน่ะ
อืมอุ้ยเต็มจานเลยนี่
เต็มจานเลย
เต็มจานโอ้ อร่อยมากเลย อร่อยไหมคะ
อร่อย
อืม นั่งดีๆเขาไม่นอนหรอกนอนกินเป็นงู
เป็นงูเหมือนใครอ่ะ
เป็นงูเป็นงูเหมือนคนนั้นไงฮะ
มัน เนี่ยคนนั้น
อืมเหมือนเด็กคนนั้นน่ะเห็นไหมเป็นงูโอ้ผมกระปิว พัดลมอยู่ข้างหลัง
ก็มันงู
ใช่ เป็นงูอ้อนนะกินต้มไข่ไปเด้ออ้อนนะอ้อนบอกให้ต้มไข่ให้ <laughs> อ้อนจะกินต้มไข่ อ้อนไม่กินมาม่าข้าวผัดก็เหลืออย่าทำอย่าไปทำ ไปทำทำไมอ่ะ
ไม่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 จำไม่จำไม่จำกล้องกล้องไม่หาไม่เห็นมีไหม
นั่นไงไม่เห็นได้ไงก็เห็นดู เอ้าเอาเอาเอากินดีๆอ้ากว้างๆสิ ลุงป้าดูอยู่นะทำดีๆนะเดี๋ยวลุงป้าไม่รักนะ
ยังป้าไปไหนอ่ะ
ฮะ ลุงป้าก็อยู่ในนี้แหละมาไม่มีเหรอข้างหลัง นั่งอยู่ที่ <laughs> จะไปส่องดูลุงป้าข้างหลังเลยอ่าดีๆอ่าดีอ่ะ อ่ะคำสุดท้ายอ่ะคำสุดท้าย อ้ำโอ้เก่งมากๆเลยเอาน้ำไหมคะ ซดน้ำไหม อ่ะซดน้ำหน่อยก็ได้นะ
นี่นี้น้ำมีอยู่
นะอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วมานั่งนี่ก่อนมา มา bye bye ก่อนสวัสดีค่ะอย่าสวัสดี
ไม่ ไม่ค่ะ
ค่ะอย่าลืมกดติดตาม
ได้ปีใหม่จับยาย่าได้ละค่ะ
บ๊ายบา
ไอ้เย้
ย
ย่าไม่ไป
เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว มาดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใหม่ไปเตะใหม่แล้วค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย